เอาทางท่านปลัดหรือท่านก็จัดแจงเป็นตัวแทนก็แล้วกัน ท่านจะยกพานมีเทียนก็ชักเทียนด้วยกันก็ได้โยม
โยมมา พี่โยมท่านรอง
ยกถวาย ยกพานยกเทียนเนี่ยโยม
ยกถวายเลยครับ
ยกถวายกองพาน
คุณพาน
จะนำถวายนะคะ อิมินา มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทาน กับของบริวารเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ